สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ในคลิปนี้เรามาชมกันสั้นๆก่อนจากลาครับ อยู่กับ ทีมงานหงฟ้า หงฟ้าหน่วยหนึ่ง นะครับ ทีมงานของเจ๊คำคู กับเสียภัย หน่วยที่หนึ่งหงฟ้า หน่วยที่สองนั้นอยู่นาดูน นะครับ วันนี้วิ่งงานที่บ้านหนองแคนครับ บ้านหนองแคนตำบลเมืองเสือ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โกเบ 135แรงดีไม่มีตก แต่ว่ากระจกหายนั้น ไม่ต้องสงสัยครับ เสียภัยเขาไปรับจ็อบ หรือสระมา บังเอิญในสระมีไม้ด้วย ฟาดเข้าเต็มๆครับ กระจกหน้าแตก กำลังสั่ง มาใส่อยู่ ก็เลยตอนนี้ก็เปิดโล่งครับ เสียภัยบอก ใช้แอร์ธรรมชาติไปก่อน จนกว่ากระจกจะมาครับ รุ่นเปิดประทุนแล้วกันครับ วิ่งงานปากบ่อครับ ขุดขยายสระ งานนี้1 ต่อ 1ส่วนคันที่เห็นนั้นนะครับ จอดอยู่นั้นถังน้ำมันแตกครับ พลาดตกสระ ถังน้ำมันแตก จะไปเปลี่ยนถังน้ำมันครับ น้ำมันไหลออกจนหมดเลย นี่แหละเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นี่แหละครับใกล้ๆ นี่ลูกชายนะครับพี่สิทธิ์ เสียสิทธิ์สุดหล่อ น้องชายของเสียเมฆ ดินขุดสระนี่ค่อนข้างเหนียวครับ โอ้เต็มกระบะเลย ลมแรงมาก นี่อีกมุมหนึ่งครับ เทได้ไปประมาณสัก20 เที่ยวแล้วล่ะครับ 20-30 เที่ยวแล้ว ขยายสระถมที่สร้างกระท่อม ได้สระนะ มีน้ำใช้ ช่วงนี้นี่ทีมงานหงฟ้าจะ มีงานปากบ่อเยอะเลยครับ ขุดเทขุดเทอยู่ตรงนี้เลย สบายๆครับ จากลากันเพียงเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนครับ สั้นๆ สวัสดีครับ